แอลเผ็ดเลย เป็นอะไรเผ็ดนี่บอก
ที่ไหน
พอดี
แน่ FC พอดี
เพราะว่าตำให้เด็กน้อยเพราะว่า กินอะไรแล้วก็มีแต่เด็กน้อยเนาะ โอ
อืม้
แกงขี้เหล็กพี่น้องมาเด้อ
อืม
แกงขี้เหล็กใส่ชะอมแซ่บ
อืม
มันไม่ได้เปรี้ยวอะป้า มันทำไมเปรี้ยว มันเป็นขี้เหล็กเหรอ
มันสม
เปรี้ยวไหม หรือว่าต้มมันเปรี้ยว
ดอกมันบ่
ดอกมันหรือเปล่า
ดอกมันจะออกส้มๆเหรอ
อืม
แกงขี้เหล็กมันก็อย่างเงี้ยเนาะ แต่มันไม่ขมเลย
ผมหน่อย
บอกแดงเหมือนแอนก็ดีนะใส่ผิวมัน
กินได้กินนานดีแล้ว
โอ้ วิวร้อยล้าน
ลุงเสือกระซิบอยู่เด้อ
มี
ร้านละบาท
รถวิ่งผ่านปิ้วๆเลย
อืมมองไปโอ้บรรยากาศ
จังว่า
ถ้ายิ่งทุ่งปอเทืองออกดอกนะ
อืมมันอยู่ในหุบเขา
วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าว
ไปนั่งอยู่ในทุ่งเหรอ ฮะ
อืม
เวลาปอเทืองออกดอกอะเราก็ ไปนั่งกินข้าวตรงทางเดิน
นั่งกินข้าว
กินไปกินมา แขกไม่รับเชิญแอน
กินด้วยเหรอ
คอยเป็นคนแรก
กินด้วยกินด้วย
กินด้วยกินด้วย
ต้นสูงกว่าดอกไม้ ดอกบอน
สูงป่ะป้าจะบ้าน
ฮะ
ปอเทืองนี่ต้นสูงไหม เราไม่เคยเห็น
ประมาณอกเด้มันต้นสโหนอ่ะมันจะพันเดียวกันเด้ตระกูลเดียวกันเด้ แต่มันมีดอก อย่างนี้เลยนะ แบบอย่างนี้เป็นต้นมันใช่ไหมมันมีดอกทั้งยอดเลยนะ
อืม
มันมีดอกทั้งต้นเลยนะ
มันไม่มีก้าน
มันไม่ใช่มีตรงยอดนะ
ดอกมันจะขึ้นตามต้นขึ้นมาเลย
ตระกูลเดียวก็ต้นสโหนนะ
อันนั้นดอกนี้ ดาวเรื่อง
ไหน
จ้า
ดาวกระจายนั่นแหละที่เห็นเนี่ยสวยเนาะ
เหลืองอ่อน ที่บ้านมีสามสี
อืม
มีสีนี้แล้วก็สีเหลืองทอง
อืม
สีส้ม
น้องอยากกินข้าวผัดจัดให้
มีหลายสีมันก็หมดเนาะ
เดี๋ยวฟังผม
มันไม่เจเนาะเจเว่น
แกงที่
เพราะว่าจะเทศกาลเจแล้ว
ใส่กะทิ
เขาเริ่มมีของเจมาตั้ง
เรียกปลาแห้งเทเลย
แซ่บๆค่ะ
มันไม่เลือด
มีปลาแห้งเจ
ไม่มีเลือด
เสียประจำประจิตใจ ต้องเจอยู่วังเยี่ยมดึงดึงไปจบ
เริ่มมา ก็มาบ่เห็น อืม ตอนบ่ายจะได้ไปนั่งลมมุม
อืม อืมนี่เริ่มก่อตัวแล้ว
ป้าบอกให้เราล้างกระเบื้องหน่อย
อืม
ใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรนะ
ล้างกระเบื้องด้วยนะดู
ไม่ได้ฟัง แต่ก็เบิ่งแบบ ลองมันก็บ่เสมอคือกันนะ ก็สูงต่ำสูงต่ำคือกันแหละ
อืม
เบิ่งหยัง โอ้ยแซ่บแกงขี้เหล็ก แต่ว่าเผ็ดนะแกงขี้เหล็กอ่ะ
อืม ฮะ
อืม
แกงขี้เหล็กกับเผ็ดนะ
เออ
ใส่พริกเยอะไม่ได้เหมือนหน่อไม้
เออ
มันเผ็ดเด้
แกงขี้เหล็ก ไปซื้อแกงนี่ไปซื้อที่แกงที่ว่าซื้อมาให้ครึ่งโล
อืม ซื้อไหม
ตลาดนี่เขาบอกตลาดนี่เขาไม่รู้ซื้อ
เราทำมันจะมี พริกแกงตายวันพุธอ่ะ พริกแกงเขาอร่อย
นี่แหละร้านนี้นะมั้ง
เหรอ
เขาก็ไปซื้อตลาดนั่นเหมือนกัน
เออเออ มีเจ้าเดียวที่มาขายอ่ะ
เออที่ผู้ชายขายนะ
ซื้อ อืมอืม
เออนั่นแหละ
นี่แหละโอ้เผ็ด ถ้าพริกแกงตลาดเหมือนไม่ได้ใส่พริกอ่ะ
อืม
ไม่มีรสอะไรหรอก
ลมเย็นไป
อืม ผมจะจบบ้านอยู่
ครับ
เขาบอกกรุงเทพฝนตกแต่เช้าเลย
อืม
ไปภาษาตักไปกินเนอะ แต่ประดาเขาจะออมแบบ อีสานเด้
คอยได้อันนี้คอยก็แล้วแรงนะ
เออ กินเนี่ยจะได้ร้อน
เมื่อวานไปกินมาม่า ถึงบ้านก็มืดแล้ว
มันเหมือนเอียงเนาะ มันเหมือนก่อมัน
กำแพงนะบอก
มันยังไงไม่รู้ มันยังไงลุงเสือ คอยมองไปแล้วมัน
ไม่ได้ระดับ
เป็นอะไรหรือเปล่า มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมาอย่างงี้แล้วก็อย่างงี้ อย่างเงี้ย
ลองกลุ่มจองดู
อืม อืม ถ้าเรามองไปอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ อืม
เอาเดี๋ยวไปไกลให้เห็นหมดจริง
อืม
ขนาดเดียวอยู่
อ่ะ
รถเก๋งคืน เสื้อมันกินไม่ได้หรอกแบบนี้
เผ็ดเสือกินไม่ได้
อืม นิดเดียวมันก็อู้เผ็ด
อืมอืมอืม โอเคไม่เอา
เสือน่ะไม่เคยกินพริก
อืมมันกินได้คำเดียว แต่ว่าถ้าเราเทคานเราเอาปลอก เขายกสูง ยกสูงจากพื้น60 เซนเลย ต้องใช้ปลอกตัวยาวนี้เนาะ ใช่ไหมภาษา
ยกขึ้นสูงกว่า
ให้มันสูง เมนยกบันไดสามเลย หนูเอาสูง60 เซนเลย
ไม่ใช่ค้าสูงแต่ละเทคานแล้วก็ก่ออิฐขึ้น ก่ออิฐขึ้นแล้วก็เอาดินเข้า ถ้าจะทำบ้านปูนน่ะ
เอาดินหรือเอาทรายคอยว่าเอาทรายลงก่อน ทรายมันจะแน่นนะ
ตายมันเป็นไร
เออเอาทรายลงอีก
ก็จะทำบ้านสูง
ทำสูงอยู่
ไม่เกี่ยวกับคานหรอกมันก็เทคานก่ออิฐขึ้น ก่ออิฐขึ้นแล้วเอาดินลง เอาดินเข้า
ไม่ได้เอาแบบเตี้ยๆดิคอยบอกมันเตี้ยๆดิภาษา เออ เนี่ยเตี้ยๆที่ติดพื้น
ทำบันไดขึ้น
บ่ได้มักดิ
บันไดสามขั้นเหรอ
เออทำอะไรสั่ง ยกสูง ยกสูงขึ้นจากพื้น
ได้ มันเข้ามาขึ้นได้บ่เฮ็ดสูง
คานเอา
บันไดแค่สามเอง มันจะสูงปานนั้นบอก
คานเอาเนาะ
บ่ละจำหัวติ
บันไดปูไทยดอกคานได้อยู่ <laughs> ก็คือไม้ตะกี้ดอกขึ้นเอาอะนะ
อืม
ถ้าแบบนี้เนาะ
คุณลุงจะเส้น50หรือเมตรนึง
มันจะดุมเตานะ
แม่น มาตรฐาน
ดินเตาหมดเลย
โอ้เม็ดนึงกับพี่เรา
อ๋อ
สูงโพด
มันสูงโพดบอกงั้น50บอก
บ่ความกว้าง
อืม
ลึกจนหนักมัน
เรามันบ่คน50 50
อืมเอา
เป็น 60 บ่
50 เนาะ
อืมเพราะ
ประมาณนี้เนาะ
ลองถามลุงเสือไว้เพราะ
50 ก็เป็น
เก็บความรู้ไว้
50ก็สิบ่เป็นบ่ลงเป็นกันลึกลงบ่เป็น
อืม
50ก็บ่หลง
เขาบอกว่าเตี้ยก็ไม่ได้ค่อยดีนะ
บ่ กว้างมันเลย
กว้างมันก็แม่นอยู่
ชีวิตนั่นน่ะ
อืม
เครื่องละ
อืม
ความเลิกก็บ่จักแล้ว
บ่ค่อย40 30 40แล้วเลย
เราก็ควรมาเขาก็เทดินเนาะ
มันลึกไปเนาะ 50ก็โอ้โหรุ่นเดียว
คนเลิกเขาก็เลย
อืม
เฮ็ดผมหลายก็หลาย
อืม
แข็ง
ก็มาเลยว่าให้เขาเทตรงนั้น อันนึงแล้วก็เขี่ยมาทางที่ เพราะตอนนั้นมันบ่มีเลยดิ ข่อยก็เพิ่งเห็นน่ะนะว่ามันอยู่ตรงปูน
อืม อืม
เออ
เจ้าของที่
เออแล้วก็เทแต่ตรงที่
เจ้าของที่เลย
เออ มาสิให้พ่อเขาดึงเชือกให้เบิ้ง ดึงเชือกเป็นนี้เลยนะ จะได้หูเป็น แนวของห้องน้ำ
3 เมตร 50 กลางหน่อย
ห้องละ3 เมตร 50บอก
ที่บ่สุดอยู่
สุดเหรอ ห้องสามห้องเลยสุดนู่นเลยต้องสร้างอย่าง
สุดแล้วเหรอ
ข้างหน้านี่ไปนู่นเลย ต้องเรียงเลยหนึ่งสองสาม ทางทิศตะวันออกนี่
ถ้าห้องนอนห้องกลาง
มันได้7 เมตรอยู่บอกคนกวาง
ความกว้าง
คนกวาง
เออต้องเอาความกว้างอยู่ที่ กี่เมตร 7บอก อันนี้7 เมตรเนาะ
ต้องตามมาว่าแล้วจังสิรู้ ว่ามันสิเอาห้องได้จังได
ว่างหน้าบ้านเฮาเนี่ย
พอ3 เมตร 50อะ3 เมตรกว่าๆเนี่ยก็ห้องใหญ่แล้ว 4 เมตรนั่น
4 เมตรมันใหญ่โพด
อะไร ไปเลย4 เมตรกว่า
มันใหญ่
ยาวนะ
เออเนี่ยนี่4 เมตร 4 เมตร
ห้องหาห้องเมตร
เออแม่นอันนี้มันใหญ่เลยภาษา มันจะ3 เมตร 50แล้ว นี่ไอทาง ประตูเนี่ยอันนี้ก็เอาแค่นี้พอ เดินเข้าแค่นี้พอไม่ต้องเอาใหญ่หรอก เราไม่จะทำเป็นห้องพักไป ตาที่บอกปล่อยให้มันโล่งเลย ห้องน้ำอยู่พี่ อันนี้สามห้องเนาะ อันนี้สามห้องนะ
อืม
มันติดแนวนี้เลย ติดเลยห้องน้ำก็อยู่พี่ อันนี้ก็จะเป็นโล่งไง แต่ว่าก็ว่าให้ทำเป็นห้องพักห้องอะไร ทำเป็นห้อง
ไม่ปิดทึบก็ได้แล้วมันก็ไปทำ
ไม่ต้องปิดเนาะ เปิดแบบโล่งเลยเนาะ
ทำเป็นห้องพอ แบบว่า
นอกจากว่าตาจะบอกให้โล่งเลย โล่งมาทางนี้เลย
โอ้เบิด
ปวดปวด
ตำเพชรเบิดเว้ย
นั่น โอ้โห ตกใจลุงเสือลุงเสือ
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
แซ่บ สวัสดีค่ะ